เหมือนมือหนึ่งเลยค่ะ ถ้าจะออกอีกคันนึงคงมาออกที่นี่ไฟแนนซ์วันเดียวผ่านเลยค่ะ
การจัด พี่กี้วันนี้มารับรถเป็นรถอะไรคะพี่กี้
เป็นรถ Civic FK ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ตอนนั้นพี่กี้ดูจากที่ไหนมาคะ
อ๋อเลื่อนเจอหน้าเฟซค่ะ
อ๋อแล้วมาดูตัวจริงเป็นยังไงเอ่ย
โอเคเลยถูกใจเลยค่ะ
ถูกใจสภาพรถเป็นยังไงคะตอนนั้นดูอะ
ดีมากเลยค่ะใหม่
ไม่เนาะแบบไม่เป็นยังไงบ้างคะแบบสภาพรถคันนี้ตอนที่มาดู
ค่ะสวย เหมือนมือหนึ่งเลยค่ะ
เหมือนมือหนึ่งเลยเนาะใช่ไม่คันนี้ไม่น้อยแล้วแบบตัวหายากด้วย
น้อยค่ะน้อย ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนไปจัดไฟแนนซ์เนาะก็เป็นยังไงบ้างคะการจัด
ไฟแนนซ์วันเดียวผ่านเลยค่ะไว
เนาะเร็วเลยเนาะพอประวัติดีปุ๊บผ่านไวเลยค่ะแล้วก็การบริการของพี่ตีเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค โอเคเลยค่ะโทรไปเมื่อไหร่เขาก็รับตลอดเลย
โอ้รับสายตลอด
สอบถามอะไรเขาก็ตอบเร็วเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
<laughs> ได้เลยค่ะ
โทรไปหาเขาดึกๆก็ตอบ
ค่ะได้ภาพรวมอยากได้รู้พี่กี้แบบคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยภาพรวมของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ SIT AUTO
ก็คือถูกใจเลยถ้าถ้าจะออกอีกคันนึงคงมาออกที่นี่ค่ะ
โอ้ยินดีมากเลยเพราะลูกค้า
ค่ะ
SIT AUTO ก็เปลี่ยนรถก็จะคิดถึงกันตลอดเลยค่ะโอกาสหน้าขอให้ได้ดูแลอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่กี้ขอบคุณมากเลยยินดีกับรถคันใหม่นะคะพี่กี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ